พระพุทธบาทสี่ฮอย ตำนานล้านนา ล่องไปตี้กลางป่าในดอย เขตตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ ก็จะมีสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาตี้หนึ่ง มีชื่อว่าวัดพระพุทธบาทสี่ฮอย สถานที่แห่งนี้จะมีหินที่มีฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าใหญ่น้อย นักถึงสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ อันได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ กับพระโคตมะพุทธเจ้า ฮอยพระบาทหินตึงสี่จะมีวิหารแปลงควบไว้ ตั้งอยู่บนหินสูงใหญ่ ต้องแปลงคันไดขึ้น เจื้อกันว่าเป็นฮอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แม้แต่กรุงศรีอยุธยายังต้องแปลงจำลองไว้ที่ปราสาทนครหลวงของวัดพระจันทร์ลอย ในล้านนาบ้านเฮาก็มีจำลองไว้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเช่นกัน อันตำนานที่มาของพระบาทสี่ฮอยแห่งนี้จะเป็นจะใด จะน่าสนใจขนาดไหน มากดแชร์กดไลค์และรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันตำนานพระพุทธบาทสี่ฮอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ ฉบับล้านนาไทย ได้เล่าย้อนถึงความเป็นมาของมหาศิลาเพจ หินที่เป็นพระบาทสี่ฮอยแห่งนี้ อันก็มีใจความว่า ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตกาลนับได้90 กัปล่วงมาแล้ว ในสมัยหั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกมนุษย์ เพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏสงสาร ดังเจนพระโคตมะพุทธเจ้าของเฮากุวันนี้ ในเตื้อนั้นพระสาวกตนหนึ่งในพระวิปัสสีพุทธเจ้า มีฐานะเป็นพระสังฆานายก เป็นใหญ่เหนือกว่าสงฆ์ทั้งหลาย ปกครองสงฆ์เป็นจำนวนนัก พระสังฆานายกตนนี้มีใจใฝ่หาในปัจจัยถึงสี่ อันมีจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะปัจจัยนักเกินควร และได้มีคำสั่งออกไปทั่วสังฆมณฑลว่า วัดของเฮานี้บ่เหมือนวัดอื่นๆ ด้วยเป็นที่ชุมนุมของพระมหาเถระเจ้าอยู่เป็นประจำ จะอั้นแล้วขอฮื้อพระภิกษุตั้งหลาย จงนำเอาปัจจัยสี่รวมตึงแก้แหวนเงินทองตั้งหลาย มาฮื้อแก่วัดของเฮา เพื่อว่าจักได้ถวายตานแก่พระมหาเถระเจ้าต่อไป เตือนนั้นสงฆ์ตั้งหลายต่างเกิดความตุกใจ แต่ก็บ่กล้าคัดค้านกลัวย้อนจะเป็นความผิด สงฆ์ตั้งหลายจึงได้นำเอาปัจจัยสี่อันเป็นเงินคำมามอบให้วัดสังฆานายกจนเต็มวิหาร สุดท้ายแล้วเมื่อพระสังฆานายกตนนั้นมรณภาพตายไป ก็ได้ตกมรณหก จมลงไปในอบายภูมิตึงสี่เป็นเวลาเมิน ก็ย้อนกรรมที่ได้เบียดเบียนสงฆ์ตั้งหลายไว้ เมื่อใจกรรมในมรณหกเสียงแล้วก็ได้เกิดมาเป็นเพศ มีชื่อว่ามหาศิลาหลวงใหญ่หรือเพศหิน บะสามารถอู้จาได้เนื่องด้วยสรีระกายเป็นหินว่าอัน นับแต่หั้นเป๋นต้นมา กาลเวลาล่วงเลยมาได้ 92 กัป ลุเถิงสมัยของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ ซึ่งเป๋นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้เสด็จมาโผดมหาศิลาเปรต แล้วได้ประทับฮอยพระบาทไว้เป๋นฮอยแรก จากนั้นก็ได้โผดเมตต๋าสอนมหาศิลาเปรตหั้นว่า หื้อภาวนาบริกรรมคาถาว่า อัปปะกิจโจ อัปปะกิจโจ ซึ่งหมายถึง นักบวชควรทำตั๋วเป๋นผู้มีภาระน้อย เพราะก๋านมีภาระนักบ่ใจ้หนตางแห่งมรรคผลนิพพาน จะก๋ายเป๋นมารมาผูกใจ๋ ทำหื้อต๋นต้องตกไปในอบายภูมิ หลังจากตี้พระพุทธเจ้ากกุสันทะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็มาเถิงสมัยของพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ พระองค์ก็ได้เสด็จมาตี้มหาศิลาเปรต แล้วได้โผดตรัสสอนว่า หื้อภาวนาบริกรรมคาถาว่า สัตละหุกวัตติไปตลอด จะได้ล่วงป๊นจากความเป๋นเปรตไปภายหน้า จากนั้นพระโกนาคมนะพุทธเจ้าก็ได้ประทับพระบาทเป๋นฮอยตี้สอง ครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าโกนาคมนะได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็มาเถิงสมัยของพระพุทธเจ้ากัสสปะ เตื้อนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จมายังมหาศิลาเปรต ก๋านมาในเตื้อนี้ก็เนื่องด้วยเหตุผลสองประก๋าน นั่นก็คือ ประก๋านนึ่ง เพื่อหื้อมหาศิลาเปรตป๊นจากความเป๋นเปรต และแหมประก๋านนึ่งก็คือ ทรงมีพระดำรัสชี้แนะแก่มหาศิลาเปรตว่า หื้อภาวนาบริกรรมคาถาว่า อัปปะคะโพ อัปปะคะโพ เพื่อหื้อรอดป๊นจากความเป๋นหิน จากนั้นก็ได้ประทับพระบาทซ้อนพระบาทของพระพุทธเจ้าสองพระองค์ก่อนหน้า บังเกิดเป๋นฮอยตี้สาม เมื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะได้ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็มาเถิงสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ เตื้อนั้นพระองค์ได้เสด็จมาโผดสัตว์ตี้ปัญจันตประเทศ หรือว่าประเทศไทยในสมัยบ่าเดี่ยว พร้อมกับพระอรหันต์ 500 อันมีพระอานนท์ พระโมคคัลลา พระสารีบุตรเป๋นต้น เมื่อเสด็จมาเถิงดอยเวภารบรรพต ก็ได้ฉันข้าวป๋าอาหารอยู่ตี้หั้น เมื่อฉันเสร็จแล้วก็ทรงฮู้ด้วยพระญาณสมาบัติว่า บนดอยม่อนนี้มีหินก้อนใหญ่ อันมีฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ประทับอยู่ เมื่อพระโคตมะพุทธเจ้าได้ทรงผ่อฮอยพระพุทธบาทตึงสามแล้ว ก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ก้อนศิลาอันงามวิเศษตี้เป๋นเหตุโผดสัตว์ตังหลาย ยังปรากฏมีอยู่กา เมื่อพระอานนท์ได้ฟังก็ว่า ภันเต ภควา ก้อนหินนี้มีฮอยพระพุทธบาทใหญ่สามฮอย งดงามยิ่งนัก เหมือนฮอยพระบาทของพระศาสดาพระพุทธเจ้าข้า จากนั้นพระพุทธเจ้าโคตมะก็ได้ตรัสเถิงอดีตกาลตี้ผ่านมา แก่พระอานนท์และพระสาวกตังหลายว่า ดูก่อนอานนท์ ก้อนศิลานี้บ่ใจ้ศิลาของแต๊ แต่เป๋นก้อนอสุราตี้กลับก๋ายเป๋นก้อนศิลา ศิลานี้เกยเป๋นพุทธสาวกในพระพุทธเจ้า นามว่าวิปัสสี สมัยนั้นต้านเป๋นพระสังฆนายก ถืออำนาจบาตรใหญ่ บังคับเอาของคนอื่นมาเป๋นของตั๋ว ตั๋วเก่าเป๋นพระภิกษุ แต่มักมากถือว่าหลวก กึ๊ดว่าตั๋วเก่าได้ของมาโดยบริสุทธิ์ บ่คำนึงถึงความผิดถูกต๋ามพระธรรมวินัย จึงเยียะหื้อเกิดเป๋นศิลาเพศอยู่ในบัดนี้ พระพุทธเจ้าตึงสามพระองค์ตี้ล่วงมา ก็ได้ทรงประทับฮอยพระพุทธบาทไว้ ณ ตี้นี้ และแม้พระศรีอริยเมตไตร ก็จักเสด็จมาประทับฮอยพระพุทธบาทไว้ ณ ตี้นี้เจ้นกั๋น และจักประทับฮอยพระบาทตึงสี่นั้น หื้อเป๋นอันนึ่งอันเดียวกั๋น เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสแก่เหล่าสาวกตังหลายแล้ว ก็ได้เสด็จประทับฮอยพระบาท ซ้อนลงบนฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าตึงสาม แล้วก็ทรงอธิษฐานว่า เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว เตวดาตังหลายก็จักนำเอาพระธาตุของตถาคตมาบรรจุไว้ตี้ฮอยพระพุทธบาทนี้ และเมื่อพระตถาคตนิพพานไปแล้วได้ 2,000 ปี๋ พระพุทธบาทสี่ฮอยตี้นี่จักปรากฏแก่มนุษย์และเตวดาตังหลาย หื้อได้มากราบไหว้สักการะบูชา เมื่อทรงอธิษฐานและตายไว้แล้ว จึงมีฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ก๋ายมาเป๋นพระพุทธบาทสี่ฮอย จากนั้น พระโคตมะพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปยังเชตวนารามเมืองสาวัตถีต่อไป เมื่อพระโคตมะพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว เตวดาตังหลายก็นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ยังสถานตี้แห่งนี้ มีเตวดาสี่ต๋นอยู่ฮักษาจ๋นเถิง 5,000 พระวรรษา และเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานล่วงไปได้ 2,000 ปี๋ เตวดาตังหลายก็ได้บันดลหื้อฮอยพระพุทธบาทตึงสี่ ปรากฏขึ้นแก่มนุษย์ต๋ามตี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อธิษฐานไว้ เตื้อนั้นเตวดาตังหลายก็เนรมิตก๋ายเป๋นฮุ้งตั๋วใหญ่ บินลงดอยเวภารบรรพตล่องลงมา เมื่อลงไปเถิงยังหมู่บ้านตี๋นดอย ก็ได้ยับเอาลูกไก่ของจาวบ้านแล้วโฉบบินขึ้นฟ้า หมู่พรานป่าตี้ได้หันก็โขดยิ่งนัก เลยได้ปากั๋นติดต๋ามตวยมา เพื่อจะฆ่าฮุ้งตั๋วนั้นหื้อต๋ายไปเหีย แต่เมื่อไปเถิงบนดอยแก่นนั้น ฮุ้งตั๋วตี้หันก็ได้หายไปในอากาศ ปรากฏก๋ายเป๋นฮอยพระบาทสี่ฮอยอยู่ปื๊นเก๊าไม้ มีเถาวัลย์ขึ้นกระหลุม นายพรานหมู่นั้นเลยได้ทำก๋านสักการะบูชา แล้วก็นำเรื่องราวอันนี้ลงมาบอกเล่าแก่จาวบ้าน คนตังหลายเมื่อได้ฟังก็ได้ปากั๋นขึ้นไปไหว้สา จากนั้นจาวบ้านก็ฮ้องสืบต่อกั๋นมาว่า พระบาทฮังฮุ้ง ว่าอั้น นอกจากนั้นแล้วในตำนานก็ยังมีบันทึกต่อแหมว่า พญามังรายมหาเทวีพร้อมด้วยเสนา ก็เกยเตียวขึ้นมาไหว้สาพระพุทธบาทแห่งนี้ตวย อันฮอยพระพุทธบาทตี้นี่ก็จะประกอบไปด้วยฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากกุสันทะยาว 12 ศอก ฮอยพระบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคมนะยาว 9 ศอก ฮอยของพระพุทธเจ้ากัสสปะยาว 7 ศอก ฮอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโคตมะ ยาว 4 ศอก ในก๋านตังหน้า เมื่อพระศรีอริยเมตไตรลงมาตรัสรู้เมื่อใด ก็จะมาฉันข้าวตี้นี่ แล้วประทับฮอยพระบาทตึงสี่ หื้อเปียงงามก๋ายเป๋นฮอยเดียวกั๋น ตี้สำคัญพระบาทสี่ฮอยตี้นี่ ก็คือสิ่งตี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่เฮาได้ละเอาไว้ หื้อมนุษย์และเตวดาได้กราบไหว้ ถือว่าเป๋นสิ่งตี้ศักดิ์สิทธิ์และหาได้ยากยิ่งนัก ต่อมาในสมัยของพญาธรรมจ๊างเผือก พระอนุชาของพระเจ้ากบิละ เจ้าหลวงเจียงใหม่องค์แรก ท่านก็ขึ้นไปไหว้สาฮอยพระพุทธบาทตี้นี่ แล้วได้หันว่า ฮอยพระบาทตั้งอยู่บนหินใหญ่ ต้องใจ๊บันไดปาดขึ้นไปผ่อ เป๋นก๋านลำบากยิ่งนัก คนตี้มีบุญได้หันคงจะมีก้าป้อจายเต้าอั้น เมื่อพิจารณาได้เจ้นนั้น พระองค์ก็ฮับสั่งหื้อแป๋งพระวิหารครอบพระพุทธบาทสี่ฮอยไว้ชั่วคราว เพื่อหื้อคนตี้มาไหว้สาจะสามารถหันได้ตึงแม่ญิงป้อจาย อันเหตุก๋ารณ์ในเตื้อนี้ ตำนานปื๊นเมืองเจียงใหม่ก็มีบันทึกไว้ว่า อยู่มาเถิง 6 ออก 8 ค่ำวันนึ่ง พระเจ้าเป๋นจ๊างเผือกมีบริวาร 1,000 แวดล้อมเป๋นบริวาร ได้เสด็จไปนมัสการพระบาทเจ้าสี่ฮอย แล้วก็ลวดสร้างวิหารกวมพระบาทเจ้าแล้ว สักก๋านบูจาหื้อตานสรงน้ำพระบาทแล้ว เถิงเดือน 6 แฮม 8 ค่ำ เสด็จไปไหว้พระบาทเจ้าข่วงเปาแล้ว ก็ลวดเสด็จเข้าเมืองมาหั้นแล ต่อมาในสมัยของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี เตื้อนั้นเจ้าดาราก็ได้เสด็จขึ้นมานมัสการพระบาทสี่ฮอย แล้วได้เกิดศรัทธาถวายตานวิหารจ๋ำนวนนึ่งหลัง ในสมัยบ่าเดี่ยวก็ยังมีหื้อหันอยู่ จากนั้นมาเถิงสมัยของครูบาเจ้าศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนา ครูบาเจ้าก็ได้ขึ้นมาไหว้สายังพระบาทสี่ฮอยตี้นี่ เตื้อนั้นก็ได้เตวิหารตี้พญาธรรมจ๊างเผือกแป๋งชั่วคราว ตานซ้ายตานแตน แล้วแป๋งวิหารครอบฮอยพระพุทธบาทขึ้นแหมใหม่ ฉาบปูนครอบฮอยพระพุทธบาทตึงสี่ ทั้งนี้เพื่อหื้ออยู่คงทนถาวร อยู่กู้กับพระศาสนาได้เมินขึ้นแหมต่อไป นอกจากนี้แล้ว พระธุดงค์กรรมฐานสายครูบาเจ้าศรีวิชัยแหมหลายต๋น ก็เกยธุดงค์มายังสถานตี้แห่งนี้ ดังเจ้น ครูบาน้อยชยวังโสวัดบ้านปง ครูบาอินทร์อินโทวัดฟ้าหลั่ง ครูบาอินทร์แก้ววัดวาลุการาม ครูบาดวงดีวัดต้าจ๋ำปี๋ ครูบาบุญปั๋นวัดร่องขุม ครูบาวงศ์พระบาทห้วยต้ม ครูบาทองวัดพระธาตุจอมตอง และพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นแหมหลายต๋น อันมีหลวงปู่แหวนดอยแม่ปัง หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่สิมพุทธจาโร ก็เกยธุดงค์ขึ้นมาไหว้สาพระพุทธบาทสี่ฮอยตี้นี่ แล้วก็ยืนยันว่าเป๋นฮอยพระพุทธบาทของแต๊ ดังกำแสดงธรรมเทศนาต๋อนนึ่ง จากหนังสือพุทธจารานุสรณ์ ซึ่งพิมพ์แจกในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สิม สำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง อำเภอเจียงดาว ในปี๋ 2536 ความว่า ในเขตเจียงใหม่นี้ยังมีพระบาทสี่ฮอยอยู่อำเภอแม่ริม แต่ว่าอยู่เลิกเข้าไปในดอย หลวงปู่เตศไปผ่อและกราบไหว้ มันเป๋นหินก้อนใหญ่ลักษณะเป๋นก้อนสี่เหลี่ยม ขึ้นไปอยู่ฮิมแม่น้ำ พระกกุสันทะได้มาตรัสรู้ในโลก ท่านก็มาประทานเหยียบฮอยพระพุทธบาทไว้ในยอดหิน ก้อนหั้นยาว 12 ศอก เมื่อหมดศาสนาพระพุทธเจ้ากกุสันทะแล้ว พระพุทธเจ้าโกนาคมนะก็มาตรัสรู้โผดโลกแหม ก่อนนิพพานท่านก็มาย่ำไว้ตี้พระบาทแม่ริมแห่งนี้ เป๋นฮอยตี้สอง ขนาดน้อยลงมา มาเถิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะตรัสรู้ ท่านก็ได้มาย่ำไว้ได้สามฮอย และเมื่อพระพุทธเจ้าโคตมะมาตรัสรู้ ก่อนตี้จะนิพพานก็มาย่ำฮอยพระบาทไว้ในหินก้อนเดียวกั๋นแหม จึงหื้อจื้อว่าพระพุทธบาทสี่ฮอย ยังมีพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ จะมาตรัสรู้โผดสัตว์แหม ก็มาย่ำไว้แหม ว่าอั้น ท่านผู้ชมตี้ฮักของไอทีกู้ท่านครับ นี่ก็คือตำนานพระบาทสี่ฮอย หรือพระบาทหางฮุง อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ สถานตี้สำคัญตางพระพุทธศาสนาตี้มีอยู่ในล้านนาบ้านเฮา จะอั้นแล้ว ผู้ใดตี้จะขึ้นไปไหว้สา ก็ต้องสำรวมก๋ายวาจ๋าใจ๋ ฮักษาศีลหื้องดงาม เพราะหากบ่เยียะจะอั้นแล้ว เตวดาอินทร์พรหมตี้ฮักษาพระบาทก็อาจหื้อโต้ษเฮาได้ และก๋านตี้พระพุทธเจ้าตึงสี่พระองค์ เสด็จมาประทับฮอยพระบาทไว้ ณ ตี้นี่ ก็เพื่อโผดสัตว์ตังหลาย หื้อหลุดป๊นจากก๋องตุ๊กข์ เป๋นหนตางไปสู่พระนิพพาน ในโอกาสอันดีอันนี้ ไอทีก็เลยขอหยิบยกเล่ามา หื้อกู้ท่านได้ฟัง